สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับ May Parisa กับช่อง Paris San อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเมปาเนี่ยก็จะมารีวิวเจลแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะคือจะบอกว่าที่ต้องมารีวิวนะคะก็เพราะว่าความน่ารักล้วนๆเลยค่ะซึ่งอันนี้นะคะก็คือแบรนด์ Tiger and Rabbit Hand Sanitizer นั่นเองนะคะซึ่งจะบอกว่าเขาน่ารักมากอะ คือแบบเนี่ยมีเป็น hand sanitizer นะคะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมีความแตกต่างอะเรารู้สึกว่าเราแบบสามารถเอาอันเนี้ยไปห้อยกับกระเป๋าเราได้อะไรเงี้ยซึ่งทำให้ เวลาเราเดินทางหรือว่าเราไปไหนเนี่ยเราใช้ได้ง่ายมากเลยนะคะตัวนี้เนี่ยก็เลยจะต้องมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะอยากรู้ข้อมูลนะคะในเรื่องของสารสกัดนะคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยเนาะ อันนี้เป็นด้านหลังเนาะคือแบบน่ารัก น่ารักมากนะคะ สำหรับขนาดนะคะเขามีสองขนาดด้วยกันนะคะระหว่าง สามสิบมิลลิลิตร กับ ห้าสิบมิลลิลิตร นั่นเองนะคะอันนี้นะคะเป็นตัวแพ็กเกจเนาะน่ารักมากมีหู มีหูหิ้วนะคะ สามารถเอาไปแขวนกับกระเป๋าเราได้นะคะหรือว่าจะแขวนกับอะไรก็ได้เนาะอันนี้พอเปิดมานะคะก็แบบใช้ง่ายมากนะคะ Hand sanitizer นะคะก็จะมีความเหลวนะคะส่วนกลิ่นอ่ะก็กลิ่นอารมณ์แบบวอดก้านะคะคือกลิ่นแบบวอดก้านะคะตอนแรกๆก็อาจจะแบบได้กลิ่นนะคะแต่ว่าพอมันแห้งแล้วเนี่ยกลิ่นมันก็จะหายไปนะคะก็คือกลิ่นไม่รุนแรงเกินไปนะคะแล้วก็อันนี้นะคะมีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะก็ถือว่ากำจัดไวรัสแล้วก็แบคทีเรียต่างๆได้นะคะก็แบบทาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้สึกว่าผิวแห้งนะคะปกติคือเราเป็นคนมีปัญหามากนะคะเพราะว่าด้วยอาชีพเป็นช่างแต่งหน้าต้องล้างมือบ่อยตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะแล้วก็ก่อนหน้านี้เคยใช้ตัวเจลล้างมือแล้วก็รู้สึก รำคาญมากเพราะว่าใช้แล้ว มือแบบว่าแห้งแตกนะคะก็เลยพักๆไปช่วงหนึ่งเนาะจะใช้แต่สบู่ล้างมืออย่างเดียวนะคะซึ่งอันนี้นะคะก็ถือว่าโอเคเลยนะคะในเรื่องของการไม่ทำร้ายมือนะคะสำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจนะคะอยากจะไปตามไปซื้อมาแขวนใส่ติดกระเป๋าบ้างอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook หรือว่า ไอ จี นะคะ Tiger and Rabbit Hand Sanitizer นั่นเองนะคะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ค่ะเมปาขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่รีวิวหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย